สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงประวัติของซุสหรือเทพเจ้าสายฟ้ากันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะครับ ซุสตามคติศาสนกรีกโบราณซุสหรือซิว เป็นเทวราชผู้ปกครองเทพเจ้าโอลิมปัส ดังบิดาปกครองครอบครัว พระองค์ทรงเป็นเทพท้องฟ้าและสายฟ้า ในเทพกรนำกรีกซุสกับพระเจ้าจูปิเตอร์ของโรมันมาจากรากศัพท์เดียวกัน และกลายมามีความใกล้ชิดภายใต้อิทธิพลเฮเลนิสติก ซุสเป็นบุตรของโครนัสและรีอา และมีพระชนมายุน้อยที่สุด ในตำนานกล่าวว่าพระองค์สมรสกับฮีรา ทว่าผู้พยากรณ์ที่โดโดนา คู่สมรสของพระองค์คือไดโอนี ตามที่ระบุในอีเลียด พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของแอโฟรไดทีโดยไดโอนีเป็นพระมารดา พระองค์ทรงเป็นที่รู้จักในเรื่องกาม ส่งผลให้พระองค์มีพระโอรสธิดา ที่เป็นพระเจ้าและวีรบุรุษมากมาย วอลเตอร์เบอร์เกตบรรยายไว้ในหนังสือความเชื่อกรีกโบราณว่า ซุสเป็นเทพบิดรของบรรดาเทวดาทั้งหลาย ทวยเทพทั้งหมดกำเนิดขึ้นเพราะมีพระองค์ ชาวกรีกเชื่อว่าพระองค์คือเทพเจ้าสูงสุด ผู้ครอบครองจักรวาล อ้างอิงโดยพอซาเนียสนักภูมิศาสตร์ ที่ซุสเป็นกษัตริย์ในสวรรค์เป็นคำที่มนุษย์ทุกคนทราบ ซุสได้จัดสรรมอบอำนาจให้เหล่าเทพ พระองค์มีอำนาจปกครองสูงสุดในเหล่าเทพ สัญลักษณ์ของซุสคืออัศนียบาตสายฟ้า เหยี่ยว กระทิง และต้นโอ๊ก นอกเหนือจากตำนานอินโดยูโรเปียน ฉายาตามตำนานผู้รวบรวมเมฆ ได้รับมาจากสัญลักษณ์ตามวัฒนธรรมตะวันออกใกล้โบราณ ตัวอย่างเช่น คทาของกษัตริย์ ศิลปินชาวกรีกมักจะนำเสนอรูปปั้นเทพซุสในท่ายืนหรือท่วงท่าการก้าวไปข้างหน้า มีอัศนียบาตประทับในพระหัตถ์ขวา หรือประทับอยู่ที่บนราชบัลลังก์ การถือกำเนิดของซุส ตามตำนานการถือกำเนิดของซุสมีอยู่ว่า เทพีไกอา เทพมารดาแห่งพื้นดิน ได้สมรสกับเทพยูเรนัส เทพแห่งท้องฟ้า และมีบุตรกลุ่มแรกคือเหล่าเทพไททัน สร้างความภาคภูมิใจแก่เทพยูเรนัสมาก แต่ทว่าบุตรต่อๆมาของเทพเทพีไกอา กลับอัปลักษณ์และน่ากลัว เช่นยักษ์ไซคลอปส์ที่มีตาข้างเดียวกลางใบหน้า และอสุรกายน่าเกลียดต่างๆ ทำให้เทพยูเรนัสพิโรธโยนบุตรเหล่านั้นลงไปขังในคุกทาทารัสใต้พิภพ เทพีไกอาแค้นเทพยูเรนัสมาก จึงยุยงให้เหล่าเทพไททันก่อกบฏ ไม่มีเทพองค์ใดที่กล้าชิงบัลลังก์กับพระบิดายกเว้นเทพโครนัส และจากการช่วยเหลือจากเทพีไกอาทำให้เทพโครนัสชิงอำนาจได้สำเร็จ ทว่าเทพโครนัสไม่ได้ทำตามสัญญาที่จะปลดปล่อยอสูรผู้เป็นน้อง เทพีไกอาจึงสาปแช่งว่าบุตรที่จะเกิดมาของโครนัสจะชิงอำนาจไปเหมือนกับเขาที่เคยทำไว้กับบิดา เทพโครนัสตระหนักมาก เพราะหลังจากนั้นไม่นานเทพีรีอาพระชายาก็ตั้งครรภ์ เมื่อได้ข่าวการประสูติ เทพโครนัสจึงบุกเข้าไปในตำหนักพระชายา และจับทารกผู้เป็นสายเลือดของตนกลืนลงท้องไป และครรภ์ต่อๆมาของเทพีรีอาก็เช่นกัน ส่งผลให้เทพีรีอาเศร้าเสียใจอย่างมาก โครนัสให้กำเนิดบุตรและธิดารวม 6 องค์ คือ เฮสเทีย เฮดีส ดิมิเตอร์ โพไซดอน เฮลา ซูส ซึ่งพอกำเนิดมาได้ถูกโครนัสจับกลืนลงท้องไป แต่เนื่องด้วยซูสหนีออกมาได้ จึงรอให้ตัวเองโตและกลับมาช่วยอีก 5 องค์ภายในภายหลัง เนื่องจากเฮสเทีย เฮดีส ดิมิเตอร์ โพไซดอน และเฮลาเป็นเทพจึงไม่ตายตอนอยู่ในท้องของโครนัส ในวัยเยาว์และการเติบโตของซูสนั้นก็มีหลากหลายที่มาจากคำบอกเล่านะครับ เช่น 1. พระองค์โตมาในการเลี้ยงดูของไกอา 2. พระองค์โตมาในการเลี้ยงดูของเซเทอร์ นามว่าอามาทิอา โดยมีกลุ่มคูริเตส เหล่าทหารหรือเทพเจ้าตัวเล็กๆ ที่ใช้หอกและโล่มากระทบกันจนเกิดเสียงดัง โครนัสไม่ได้ยินเสียงเด็กร้อง 3. พระองค์โตมาในการเลี้ยงดูของนางไม้นามว่าอาดาเมนทิอา โครนัสได้ตั้งกฎเพื่อปกป้องผืนดิน ท้องฟ้าและท้องทะเล นางจึงซ่อนพระองค์โดยการห้อยองค์หลวมๆด้วยเชือกที่ผูกไว้กับต้นไม้ ทำให้พระองค์ไม่อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้าหรือท้องทะเล ด้วยประการนี้โครนัสผู้เป็นบิดาจึงมองไม่เห็น 4. พระองค์โตมาในการเลี้ยงดูของนางไม้นามว่าไซโนซูรา และด้วยความกตัญญูภายหลังซูสโปรดนางให้สถิตท่ามกลางดวงดาว 5. พระองค์โตมาในการเลี้ยงดูของเมลิซาผู้ถนอมเลี้ยงดูซูสด้วยนมและน้ำผึ้ง 6. พระองค์โตมาในการเลี้ยงดูของครอบครัวเลี้ยงแกะ ภายใต้คำสัญญาที่ว่าแกะของพวกเขาจะปลอดภัยจากหมาป่า เมื่อซูสเติบโตถึงวัยหนุ่ม พระองค์ได้บังคับให้โครนัสสำรอกหินออกมา ตามมาด้วยเหล่าพี่น้องของพระองค์ บางตำนานกล่าวถึงมิทิสว่าเป็นผู้ปรุงยาให้โครนัสสำรอกลูกๆออกมา บ้างก็ว่าซูสเป็นผู้ผ่าท้องของโครนัสแล้วพาพี่น้องออกมา รวมถึงปลดปล่อยไจแอนเตส ฮีคาโตนไคเลส และไซคลอปจากขุมนรกทาทารัส และสังหารผู้คุมที่ชื่อว่าแคมด้วยความขอบคุณเหล่าไซคลอปมอบอสนีบาตและสายฟ้าหรือฟ้าผ่าให้แก่ซูส ซึ่งก่อนหน้านี้ไกอานำไปซ่อนไว้ ซูสและพี่น้องทั้งหมดรวมถึงพวกไจแอนเตส ฮีคาโตนไคเลส และไซคลอปได้ร่วมกันโค่นโครนัสและยักษ์ตนอื่นๆ ในมหาสงครามไททันโนมาชี เหล่ายักษ์ที่พ่ายแพ้โดนส่งไปยังขุมนรกทาทารัส แอตลาสผู้นำกลุ่มยักษ์ที่ต่อต้านซูสโดนโทษให้แบกโลกไว้ตลอดเวลา หลังเสร็จสิ้นสงครามครั้งนั้น ซูสได้ร่วมกันปกครองกับพี่น้อง ซึ่งคือโพไซดอนและฮาเดส ซึ่งได้แบ่งกันปกครองดังนี้ ซูสปกครองสวรรค์ โพไซดอนปกครองท้องทะเล และฮาเดสปกครองโลกหลังความตาย มารดาแห่งพื้นดินแกอายอมรับไม่ได้ ที่เป็นเช่นนั้น พระนางได้บันดาลให้สวนของโพไซดอนมีเหตุแผ่นดินไหว และทำให้ฮาเดสถูกกล่าวหาว่าทำให้มนุษย์ถึงแก่ความตาย ไกอาโกรธแค้นซูสที่สังหารเหล่ายักษ์ซึ่งเป็นลูกของนาง หลังจากซูสขึ้นปกครองเหล่าเทพ พระนางได้ปล่อยสัตว์ร้ายไทฟอนและเอไคนา แต่ซูสปราบไทฟอนและขังเขาไว้ใต้หุบเขาเอตนา ส่วนเอไคนาพระองค์ปล่อยให้นางและลูกๆได้มีชีวิตต่อไป ซูสเป็นทั้งน้องชายและคู่ครองของเฮรา บุตรของทั้งคู่คือแอริส ฮีบี และฮีฟิสตัส แต่ในบางตำนานเล่าว่าเทพเจ้าเหล่านี้เป็นบุตรของเฮราแต่เพียงผู้เดียว บ้างก็กล่าวว่ามีบุตรสาวนามว่าอีไลทิยาและอีริส เรื่องราวของซูสและนางไม้รวมถึงการกำเนิดตระกูลเฮเลนิกเป็นที่โด่งดังมาก ตำนานโอลิมเปียมีอ้างถึงการสมรสของซูสกับลีโต ดิมิเตอร์ ไดโอนี และไมอา รวมถึงมนุษย์ นามว่าซิมิลี ไอโอ ยูโรปา และลีดา และแกนีมีด ถึงแม้ว่าภรรยาจะเป็นมนุษย์ ซูสก็ได้ประทานความอมตะให้แก่พวกเขา ในหลายตำนานมักกล่าวถึงฮีราในเรื่องของความหึงหวงและแค้นเคืองต่อซูส เหล่าภรรยาลับและลูกๆของพวกเขา ครั้งหนึ่งนางไม้เอ็กโคชวนพระนางคุยจนกระทั่งพระนางไล่ตามซูสไม่ทัน เมื่อพระนางทราบความจริงได้สาปเอ็กโคให้พูดได้แต่เพียงเสียงตามผู้อื่นเท่านั้น กลับมาที่การโค่นอำนาจไททันโครนอสหรือโครนัส ความคับแค้นใจทำให้เทพีรีอาตัดสินใจเก็บบุตรคนสุดท้องเอาไว้ โดยแสร้งส่งก้อนหินห่อผ้าให้เทพโครนัสไป ทารกซูสถูกเลี้ยงดูอย่างดี โดยเทพีไกอาผู้เป็นย่าได้นำทารกซูสไปซ่อนไว้ในหุบเขาดิกเทอร์ในเกาะครีต ซูสกินอาหารคือน้ำผึ้งและน้ำนมจากนิมฟ์ครึ่งแพะที่ชื่อว่าอามานไทอา ซึ่งในภายหลังซูสได้สร้างนางให้เป็นกลุ่มดาวแพะหรือกลุ่มดาวมังกร ในจักรราศี และมีครึ่งเทพครึ่งแพะแห่งป่าที่เล่นฟลุตอยู่ตลอดเวลา ชื่อแพน เป็นผู้ให้การศึกษา เมื่อซีอุสเติบใหญ่ แข็งแรงจึงหวนกลับไปแก้แค้นโครนอส ผู้เป็นเทพบิดาตามคำร้องขอของเทพีมารดา อาได้หลอกให้โครนอสกินยาที่จะทำให้สำรอกบุตรที่เคยกลืนออกมา ด้วยความเป็นเทพเจ้า ทำให้เหล่าเทพที่ถูกกลืนลงไปไม่ตาย ซ้ำยังเติบโตขึ้นเรียงลำดับได้ดังนี้ 1. เทพีเฮสเตีย เทพีแห่งไฟ และเทพีผู้คุ้มครองครอบครัว เป็นเทพีครอบครองพรหมจรรย์ 2. เทพีดิมิเตอร์ เทพีแห่งพันธุ์พืช ธัญญาหาร และการเพาะปลูก มีธิดากับเทพซุสองค์หนึ่ง คือเทพีโพซิโฟนี หรือโพเซอร์พินา ผู้เป็นชายาของฮาเดส 3. เทพีฮีรา เทพีแห่งการสมรส เป็นมเหสีของเทพซุส ซึ่งขึ้นชื่อว่าเรื่องหึงหวง มีโอรสและธิดากับเทพซุส3องค์ คือ เฮฟเฟสตุส ฮีบี กับอาเรส 4. เทพเฮดีส เจ้าแห่งโลกบาดาล ปกครองยมโลก มีเทพีเซฟานี เป็นมเหสี 5. เทพโพไซดอน เจ้าแห่งท้องทะเล ปกครองน่านน้ำเมดิเตอร์เรเนียน และน้ำที่ใช้ประโยชน์ได้ มีเทพีแอมฟิไทหรืออัมฟิลิติ เป็นมเหสี เทพทั้งห้าได้ออกมาจากท้องของโครนัส แล้วจึงร่วมกับซูสปราบโครนัสและส่งโครนัสไปขังไว้ที่ทาทารัส ซูสได้รับตำแหน่งผู้นำของเหล่าเทพ เนื่องจากการจับฉลากแบ่งหน้าที่ของทั้งสามพี่น้อง และพาเหล่าเทพทั้งหลายขึ้นไปอาศัยอยู่บนเทือกเขาโอลิมปัส แม้ว่าเหล่าเทพทุกองค์จะยอมยกตำแหน่งผู้นำให้กับซูสในทีแรก แต่ในตอนหลังเหล่าเทพต่างๆ ต่างพากันหาหนทางในการยึดอำนาจมาเป็นของตนเองอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮราผู้เป็นชายาของซูสได้พยายามที่จะรวบรวมเหล่าเทพเพื่อก่อกบฏอยู่เสมอ แต่ในท้ายที่สุดซูสก็สามารถที่แก้ปัญหาและจับตัวนางมาลงโทษได้อยู่เสมอ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของซูส สุดท้ายนี้หากผมได้พูดผิดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ